สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านครับผม อี พี นี้ชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่เนื้อสวยๆนะครับ องค์นี้มีหักมุมล่างนะครับ หักซ่อมเก่านะครับ นิดเดียวนะครับ เอฟ ซี ไม่โดนองค์พระนะครับ พระเนื้อสวยนะครับ ฟอร์มสวยเนื้อสวยนะครับ นี่ฮะ หักซ่อมเก่านะฮะหนึ่งแผลนะครับ พระองค์นี้จะมีการบิดบิดงองอนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ เนื้อจัดเนื้อสวยนะครับผม นี่ฮะ <coughs> ด้านหลังนะครับ หลังสวยนะครับ หลังนี่ก็วัดระฆังเลยครับ ชมด้านข้างครับผม นะฮะ เนื้อก็โซนตุบตับเหมือนกันนะนะครับ นี่ฮะพระด้านดูด้านข้างจะงองอนะครับ งอไปด้านหน้านะครับ สไตล์วัดบางขุนพรหมเนาะ นะครับ นี่ฮะ <coughs> พระจะมีการบิดตัวงองอนะครับ นะนะครับผม นี่ฮะ พิมพ์ใหญ่องค์นี้เนื้อสวยนะครับ เอฟ ซี นะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานบางขุนพรหมนะครับ เปิดแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับ เปิดในราคา สี่พันห้าร้อย บาทครับผมนะฮะ <coughs> ชมด้านข้างนะครับ ให้ชมมันทุกมุมนะครับ เปิดเบาๆนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม สี่พันห้าร้อย บาท เอฟ ซี ท่านใดดูแลชอบนะครับ ทักมานะครับ นะฮะ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่รบกวนสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อเพิ่มเพื่อนทางไลน์นะครับผม นะ คิว อาร์ Code ตรงบนหน้าจอมุมบนขวามือนะครับ ใช้เข้าไลน์สแกนนะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ เปิดแบ่งปันที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ถูกอกถูกใจยังไงทักมาคุยกันนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผม